มาค่ะ ขนมจีนน้ำยาป่ายั่วๆค่ะ ใส่ตีนไก่ด้วยนะคะ ใส่ลูกชิ้นด้วยค่ะ มาแซ่บกับโตโต้เลยเด้อจ้าเด้อค่ะ จ้า น้ำยาตีนไก่นะคะ ใส่ลูกชิ้นด้วยครับพี่น้องขามาแซ่บกับโตโต้เด้อจ้า น้ำยาตีนไก่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นน้ำยาข้นๆเลยเด้อค่ะพี่น้องขา เสร็จแล้วค่ะ มาแซ่บด้วยกันกับโตโต้เลยเด้อจ้า น้ำยาป่าตีนไก่ใส่ลูกชิ้นค่ะ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยในHollandพาเลาะพากินอีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อจ้า รอบโลกเลยนะคะ มาวันนี้เมนูอะไรคะ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่ค่ะ ใส่ลูกชิ้นด้วยเด้อค่ะ ใส่ลูกชิ้นด้วยค่ะ มาแซ่บกับโตโต้เลยเด้อจ้า ขนมจีนก็ขนมจีนแห้งละค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะ อะไรก็พอได้กินเหมือนอีสานบ้านเราหน่อยนึงนะคะ ทุกคนค่ะ มาแซ่บมานัวกับโตโต้เลยค่ะ โตโต้ใช้ลูกชิ้นหมูนะคะ ลูกชิ้นหมูเด้งนะคะ ผักก็มีค่ะ ถั่วงอกลวก ผักชีสะระแหน่ต้นหอมค่ะ ใช้มือเลยค่ะ ทุกคนค่ะ อนุญาตนะคะ ผักชีลาวค่ะ เปิดพุทธศักราชใหม่ปีใหม่แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ทางบ้านเราก็ต่อสู้กันต่อไปเนาะกับโควิดกับโรคระบาด ทางนี้ก็อาจจะล็อกดาวน์ยาวเลยก็ไม่รู้นะคะ ธรรมดาล็อกดาวน์ถึงวันที่ 18 19 เดือนนี้ค่ะ ได้ยินแว่วๆว่ารัฐบาลก็อาจจะล็อกดาวน์ยาวเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เมื่อโรคระบาดมันมาแล้วเนาะก็ต่อสู้กันต่อไปค่ะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเนาะเราก็ระวังตัวเองเต็มที่กันแล้วกันค่ะทุกคน ไม่ว่าเมืองไทยหรือทางต่างประเทศก็เหมือนกันค่ะ สู้กันต่อไปสู้รบปรบมือกับมันกันต่อไประวังตัวเองดูแลตัวเองกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ นึกอยากกินขนมจีนพอดีค่ะพอดีไปห้างเอเชียวันสองวันก่อนก็เลยพอได้ตีนไก่มาด้วยแพ็คหนึ่งก็เลยแบ่งพอได้ทำกับพี่น้องค่ะ อะไรก็พอได้กินอยู่ค่ะเราอยู่เมืองนอกเราก็ประยุกต์เอาเองนะคะ บางคนก็ถามว่าโอ๊ยทำไมได้กินนู่นกินนี่ได้กินนั่นกินนี่คือปานอยู่บ้านเฮาแท้ เฮาก็สรรหาเอากับพี่น้องขาพอดีโตโต้ก็เป็นคนบ้านในเมืองเนาะ ห้างเอเชียห้างจีนห้างไอ ของเอเชียต่างๆมันก็อยู่ไม่ไกลบ้านเท่าไหร่ค่ะเดินไป5 นาที10 นาทีก็ถึงแล้วอีกอย่างหนึ่งเมืองโตโต้ก็มี2ห้างค่ะ เล็กหน่อยหนึ่งใหญ่อันหนึ่ง อันไหนมีไม่มีขอให้เรามีเครื่องปรุงครบ ผงชูรสรสดี ปลาร้าน้ำปลาซอส ไอ้ น้ำมันหอย อะไรต่างๆขอให้เราเครื่องปรุงครบนะคะเราก็แบ่งสรรปันส่วนผสมประสานกับผักบ้านเขาเราก็พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่เราก็ไม่ได้ว่าจะกินแต่ของนำเข้าอย่างเดียวนะคะมันก็ถือว่าแพงอยู่ค่ะ ถ้าเราจะกินผักไทยอย่างเดียว24 ชั่วโมงอาหารไทยที่ส่งมาจากไทยอย่างเดียวก็ถือว่าแพงอยู่ค่ะ แต่เราก็ประยุกต์กับอันไหนที่ใช้ได้บ้านเขานะคะ พวกปลาพวกหมูพวกไก่อะไรบ้านเขาเราก็ใช้ของเขามันก็ถือว่า มาประยุกต์กับผักบ้านเราก็ถือว่า พอได้กินพออยู่ได้อยู่ค่ะค่าครองชีพเขามันก็สูงค่าใช้จ่ายเรามันก็ต้องตามกันไปด้วยล่ะครับพี่น้องคะ กว่าจะมาถึงเรานะคะขนส่งเนาะ ที่ขาดบ่ได้กับมาม่าแล้วค่ะ อยู่ตรงไหนทั่วโลกก็จะมีมาม่าค่ะ พวกบะหมี่พวกมาม่าอะไรต่างๆก็จะพอมีอยู่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะ ตีนไก่โตโต้ก็ต้มเปื่อยเปื่อยค่ะเหมือนละลายในปากเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ก็หนาวมากค่ะ 3-4-5 วันมาแล้วความเย็นในอากาศมันดันกันมาค่ะพี่น้องคะ เย็นเยือกเลยค่ะข้างนอกค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือออกไปช่วงนี้มือชาหน้าชา อากาศจะอยู่แค่ 1-3 องศาเองค่ะอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์เลย เพราะว่าอาจจะหิมะลงก็ยังไม่เห็นลงหรอกค่ะทาง ฮอลแลนด์ทางโตโต้อยู่ ส่วนมากหิมะทางฮอลแลนด์จะไม่ค่อยเยอะเหมือนทางเยอรมนีทางนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ทางนู้นนะคะ ทางนู้นเขาเป็นประเทศหิมะอยู่แล้ว ทางโตโต้ก็ ทางฮอลแลนด์ก็จะลงบ้างไม่ลงบ้างก็แล้วแต่ปีแล้วแต่ช่วงนะคะสำหรับหิมะนะคะ ไม่ใช่ว่าลงทั่วยุโรปค่ะ แต่ส่วนทางนอร์เวย์สวีเดนฟินแลนด์ต่างๆเขาก็หนาวนานค่ะทางโตโต้ก็หนาวไม่ได้นานมากค่ะบางครั้งเดี๋ยวอุณหภูมิก็ขึ้นถึง6 ถึง 10 องศา นี่ก็ไม่ถือว่าไม่ค่อยหนาวมากสำหรับช่วงนี้นะคะ แต่เห็นว่าอาทิตย์นี้อาจจะมีหิมะก็ไม่รู้ยังไงนะคะเราก็รอลุ้นกันต่อไป ถ้าหิมะตกโตโต้ก็จะไปถ่ายหิมะให้ดูกันนั่นแหละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้ก็ล็อกดาวน์ค่ะลำบากลำบนกันหน่อยนึงทำคลิปทำอะไรต่างๆเนาะ เราก็สู้กันไปโตโต้ก็ไม่รู้จะสู้ถึงวันไหนก็ไม่รู้เด้อค่ะพี่น้องค่ะวันข้างหน้าไม่รู้จะได้ปล่อยคลิป อาทิตย์ละคลิป2คลิปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะดูกันตอนต่อไปค่ะ มายุคนี้มาปีนี้ <coughs> มาช่วงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็สู้กันมานะคะสำหรับโควิด สำหรับโรคระบาด ทีนี้ก็มากลายพันธุ์อีกค่ะส่วนทางยุโรป คงต้องล็อกดาวน์กันยาวเลยล่ะค่ะ พอมียาโรคระบาดมันก็ฉลาดกว่าเรานะคะมันก็ตีลังกาแหกขากลายพันธุ์ขึ้นมาอีกเป็นสายพันธุ์ใหม่อีกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะมวลมนุษยชาตินี่เนาะในวันข้างหน้าเนาะ เราก็ตระหนกตระหนักกันอย่างมีสติแล้วกันเนาะเราก็ป้องกันดูแลตัวเองไป กลัวขนาดไหนมันต้องใช้ชีวิตกันต่อไปครับพี่น้องคะ ยาวัคซีนที่ประเทศโตโต้ก็จะเริ่มฉีดพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับคนปกติอย่างเราไม่เจ็บไม่ป่วยยังอายุยังไม่มากก็คงจะได้ฉีดนู้นเราๆกลางปีไปแล้วนู่นแหละค่ะสำหรับโตโต้เองเด้อค่ะ ขอให้บุคลากรทางการแพทย์คนแก่คน มีโรคประจำตัวได้ฉีดก่อนแล้วก็โล่งใจ ไปอีกสเต็ปหนึ่งนะคะ เส้นขนมจีนแห้งก็เป็นเส้นเล็กหรอกค่ะ เส้นเล็กๆขึ้นฮอดยามบีบข้าวปุ้นบ้านเฮานะคะเฮ็ดขนมจีนบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนสมัยโตๆน้อยๆนะคะ ปั้นข้าวปุ้นบีบข้าวปุ้นกันเอาก้อนในแป้งก้อนหยังมาจี้กันก้อนไข่โอกนะครับพี่น้องคะ ว่ากันต่อไปสู้กันต่อไปนะคะ <coughs> เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ ดูแลตัวเองระวังตัวตัวเองกันเอาค่ะ ทุกอย่างก็อยู่กันด้วยอย่างมีสตินะคะทุกคนค่ะเมื่อโรคระบาดมันมาแล้วเนาะสู้กันไปด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการทำการทำงานทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ถือว่าลำบากก็ไม่ใช่ลำบากแต่เรา ลำบากกันทั่วโลกจริงๆค่ะสำหรับโควิดถือว่ามันมาทำลายโลกทำลายเศรษฐกิจทำลายหลายอย่างมากด้วยกับพี่น้องค่ะ โตโตเองก็นับวันจะอยากกลับบ้านเราเหมือนกันนะคะเมื่อไหร่มันจะปกติเนาะถ้าไปกักตัว 14-15 วันหมดเวลาไปที่กรุงเทพแล้ว มันก็ไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าแฟนโตโต้ก็ยังทำงานอยู่โตโต้เองก็ยังทำงานทำการอยู่ไปกัน ก็ไม่ได้นานค่ะ ถ้าใครได้ไปก็ถือว่าโชคดีนะคะทุกคนค่ะถือว่าเที่ยวเผื่อกันด้วยแล้วกันค่ะ ขอโทษนะจ้าขอบคุณและสวัสดีนะจ้าเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทุกทุกคนค่ะลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ด้วยจ้าสวัสดีค่ะ